สวัสดีครับ ก็พามาดูต้นข่านะครับ เพราะว่าเราทำเกษตรพอเพียง การปลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องต้มยำที่เราใช้ทำอาหารนะครับ เครื่องแกงต่างๆนะครับ นี่ผมก็ไปขุดมาจากบ้านพี่สาวมาปลูกไว้ได้ประมาณ 7-8 เดือนนะครับ ผมปลูกข่าไว้มากกว่า 10 กอนะครับ ช่วงแรกๆปีที่แล้วอ่ะเขาไม่ได้ค่อยรดน้ำเราไม่ค่อยได้รดน้ำเขานะครับเขาก็ไม่ค่อยรอด แต่ปีนี้ก็คือเราทำระบบน้ำใหม่ เราคิดว่าข่านี่ปลูกง่าย ก็มันก็ไม่เชิงง่ายไม่เชิงยากนะครับ ก็ต้องรดน้ำเหมือนกันนะครับ ปลูกต้นไม้อะไร ก็ปลูกข่าไว้ตอนนี้ประมาณมากกว่า 20 กอนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแตกหน่อใหม่ออกมาเยอะอยู่เลยครับ เพราะว่าอย่างเนี้ยปลูกไว้แค่ต้นเดียวนะครับ ต้นแม่เขานะครับเนี่ยอย่างต้นเนี้ยคือต้นแม่เขาต้นที่ใบเหลืองๆเนี่ยคือต้นแม่ แล้วต้นเขาก็เป็นสีน้ำตาลไปแล้ว มีน่าจะมีสองต้นนะครับ เนี่ยต้นแม่ มันเป็นหน่อเดียวกัน แต่มันแตกออกมาสองต้น แต่ตอนนี้คือเขาก็ยุบไปแล้ว พวกนี้คือต้นลูกที่เกิดมาใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็มีแนวโน้มว่าจะได้กินนะครับ ก็คือระยะเวลาได้ขุดหน่อไปกิน หัวไปกินก็คือ 1 ปีนะครับ ครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ